TOYOTA Camry 2.5 Hybrid Premium นะคะ ปี 2015 เบาะไฟฟ้านะคะ คู่นะคะ สีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังสภาพดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ ก็จะมีเนให้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีปรับอุณหภูมิได้นะคะ ที่เบาะก็ได้นะคะ ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่ม11 12ออโต้นะ มีรถหรูนะคะ ดีไซน์ล้ำนะคะ ไม่ตกยุคแน่นอน TOYOTA Camry 2.5 Hybrid Premium นะคะ ปี 2015 เลขไมล์เพียง 200,000 เรามาดูกันนะคะ เป็นสีขาวนะคะ หลอดไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ Full Time นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกนะคะ มีกระจังหน้าเป็นตัวนี้นะคะ กระจังหน้าลาย diamond นะ ที่จริงๆแล้วเป็นลายตัดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูกันด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กจากโรงงานนะคะ ยางก็ยังสภาพดีๆ อยู่เลยนะคะ ใช้งานได้นะคะ แล้วก็โลโก้ไฮบริดด้านข้าง มีไฟนะคะ ไฟเลี้ยวพับ กระจกไฟฟ้าพับได้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมานะคะ ดูด้านในนะคะ ฟิล์มทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ คู่นะคะ สีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังสภาพดีเลยทีเดียวนะคะ มาดูด้านข้างนะ เป็นลายไม้นะคะ ลายไม้ก็ตัวนี้สามารถปรับเบาะได้นะคะ แล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าได้นะคะ มาดูด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction แล้วก็จะมี cruise control นะคะ ตัวด้านขวานะคะ และเลขไมล์เพียง 202,000 นะคะ ตัว option ที่ผ่านมาก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ ก็จะมีเนให้นะคะ แล้วก็ในระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับอุณหภูมิเบาะได้นะคะ ตัว high มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ม่านด้านหลัง ค่ะ โหมดขับขี่ก็สามารถเลือก Eco แล้วก็ระบบไฟฟ้าได้ EV นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว เกียร์นะคะ เกียร์เป็นขั้นบันไดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็ชาร์จมือถือได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวพรีเมียมที่พิเศษมานะคะ ตัวนี้ก็จะมีปรับอุณหภูมิได้นะคะ ที่เบาะก็ได้นะคะ ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับโหมดด้านหน้าที่วิทยุหรืออะไรต่างๆนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ อุณหภูมิแอร์นะคะ ปรับได้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ โลโก้ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบนี้เลยนะคะไฮบริดโลโก้สีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ภายในช่องห้องเก็บของเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ ถุงกอล์ฟใส่ได้สบายๆนะคะ อุปกรณ์ครบพร้อมนะคะยางอะไหล่นะคะ แม่แรงมีให้ครบพร้อมเลย สภาพสวยกริบเลยนะคะ ไม่ว่าด้านในหรือด้านนอกนะคะ ใครที่มองหารถหรูสไตล์ทรงผู้นำแบบนี้นะคะ ราคาคุ้มมากๆเลยนะล้านกว่าบาทนะคะ เหลือเพียง 58,000 บาทเท่านั้นนะ โทรหาปรึกษาพี่แหม่มได้นะ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้ไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่ภูเก็ตสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ โทรปรึกษาพี่แหม่ม11 12ออโต้ได้เลยค่ะ